สบายดีพี่น้องสู่คู่สู่คน มื้อนี้กะมันเป็นมื้ออันวันศีลดับเด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นเขาบ่ได้ฆ่างัวฆ่าควายเลย บ่ได้ขายอันนั้นเสียบเอ็น ก็เลยพากันลงมาหาดอกกระเจียวกันนั้น แล้วกับหาอันหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มาชวนน้องพรพาหา ป้า เฮือนเราสะอาดได้เดี๋ยวนี้พี่น้อง อันเด้ เออ เราฮู้ฮักษาความสะอาดเลย ดีแหละ พ่อใหญ่พงษ์เอ้ย เฮ็ดสะอาดสะอ้างอันเด้ น่าอยู่ได้บัดนี้ มันเกลี้ยงมันกว้างเลย น้องทอง ใส่คุบคนละคุบเฮา ฝนตกหำเนาะ เอาพ่อเฒ่าพงษ์เฮ็ดหยังกิน
นี่บ่ได้นะ สบายดีพี่น้อง
หากะนึ่งข้าวติ
เออ
เราหากะนึ่งข้าว
หากะนึ่งข้าว
บ่ หาดอกกระเจียวพร
ไปทางโพ้น
นะ น้องพรพี่น้องเอ้ย หากะสิพ้อหน้ากันแต่โดนๆ บ่ได้เห็นหน้ากัน บ่ หลายบ่ดอกกระเจียวนะเพิ่น
จักแลไม่หา
เขาได้บ่ เขาหาดอกกระเจียวนะพ่อใหญ่พงษ์
ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
บ่ได้ไป น้องทองก็ว่า เพิ่นพักอันนั้นพักสองมื้อเลยว่ะ พรก็บ่ได้ไปแล้วเนาะ ของพักเนาะ
เออ
พักโรงเรียน ฮะ
ฝนตก
ฝนตกก็แฮงไปแล้วมันก็ม่วนเลย
ว่าสิไป
ไปไส เฮ็ดเวียกอยู่ไสแหละบัดนี้ฮะ เออ เฮ็ดฮั้วนำเขา เขาให้เงินอยู่บ่พร ฮะ เออ บ่ เออ หมดแล้วเราก็ซื้อเทื่อละโลบ่บัดนี้ฮะ ขายถ่านซื้อเฮ้ย ขายถ่านซื้อ เรานึ่งข้าวอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อผมไป เอาไป เออ ฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮาเลยพาเข้าป่า หาดอกกระเจียว หาไม้ ฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ ให้น้องพรพาหาหน่อไม้ อันนั้นกับดอกกระเจียว มีบ่พร ลงห้วยปะ ลงทางนี้เลาะเลยเนี่ยนะ บ่ได้บ่ เออ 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 ลงเลาะ เลาะแถวขึ้นพี้นะ เลาะขึ้นพี้มันหลาย อันนั้นทางใดหลายแหละ ลงมาห้วยเด้อพี่น้องเด้อ ลงมาหาอยู่ในห้วย อันนั้นเพราะว่าดินทรายนี่มันซุ่มเนาะ มันต้องออก มันซุ่มนะ มันบ่ได้แห้งเพราะพี่เลิก ฝนก็ยิบๆ อยู่เด้อ ฝนกับพี่น้องเอ้ย อะโกย หมด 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 ฮ้านนะ ให้พ่อวันเผาถ่าพี่น้อง ฮ้านขายเครื่องแม่น้อยนั่น เอาโลดแหนงกะ มันน้อยแฮงบ่ ก็ เออ เอาโลด เอาโลดนะ เอา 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 พร หักเอา เออ ได้แหนงมันพี่น้อง ได้แต่หาให้มันพอแกง อันพาหาดอกกระเจียวหน่อยเด้อพร
โดย
พาหาดอกกระเจียวแหน่ เพราะว่าข้อยสิเอาดอกกระเจียวไปแกงใส่รวมกันเลย มา ข้อยสิถือกระต่าให้ อยู่แคมห้วย น้ำยังเหลืออยู่เนาะ น้ำนั่นเนาะ หาแหนงมันเด้อ เบิ่งแหนงมันเด้อ หน่อไร่เขาหาเขาได้เด้อพรเลย
หน่อไร่แล้วเลย
บ่
แหนงยาวแล้วพรเอ้ย ยาวแล้ว
หาทางนี้ว่าซะ มีหน่อบงอะ ลงทางนี้บ่
จักเด้อ ห้วยหนึ่งปูแห้งกระแตกแหละ
ห้วยใด สิได้อยู่บ่เนาะ นี่เนาะ เฮาสิพอ ฮะ
ฝนตกเลยแห้งกระแตก
คนหลายเนาะ คันมันบ่พอ เฮาก็ไปซื้อเอาเนาะทองเนาะ ซื้อเพิ่มอีกค่ะ หาเบิ่งก่อน ลงมาหาอยู่ป่าอยู่ดงเบิ่งก่อน
ในธรรมชาติมันหวาน หวานแซ่บเนาะแม่น้อย
แม่น โอ้ น้ำก็ยังบ่บกเนาะ
ขึ้นไปใส่นะ เบิ่งหน่อไม้
เบิ่งหน่อไม้ในแจนี่เด้ เบิ่ง น้ำห้วย ฝนตกพี่น้องเอ้ยฮะ ฝนหยิบๆ อยู่เด้อพี่น้อง ฝนหยิบๆ อยู่พี่น้องนะ
แล้ว แล้ว แล้วบาดนี้
<laughs> บ่ได้เนาะพรเนาะ ได้สองแหนงพี่น้องเอ้ย มันบ่มีแหม ค่อยว่าฝนแลมันสิออก มันยังบ่ทันออก ย่านแม่นเดือนหน้าพู้นแหล้วมันสิออกหลายเนาะพรเนาะ เดือนหน้านี่สิหลายอยู่ ฮะ แม่น ฝนหากะตกหว่างอาทิตย์หลังนี่ฝนตกนะ ดินทรายอยู่ มันอยู่ห้วย มันซุ่มจะลากพี่น้อง แต่ว่ามันก็ยังบ่ทันนั่นน่ะเด้อ มันยังบ่ทันออก น้องพรว่ามันยังบ่ทันออก ได้สองแหนงหนึ่งพี่น้องเอ้ยฮะ อันเด้ สิได้ไปซื้อเอาแหละบัดนี้ฮะ น้องพรบ่ได้เห็นหน้าดน เป็นอะไรแน่ บ่พร ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าเลยเด้ แฮงสูงเนาะพรเดี๋ยวนี้เนาะ เออ เพิ่นว่า <laughs> พาหาดอกกระเจียวบ่ อันหน่อไม้ฮะ มันบ่มีพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิพาเลาะโคกบัดนี้ หาดอกกระเจียวเอา ไปแล้วเว้ย บ่มีหน่อไม้ เฮาก็ไปซื้อเอาเนาะทองเนาะ ซื้อไปซื้อเอามากินพี่น้องเอ้ยบัดนี้ฮะ น้องพรย่างรีบๆ รีบๆ ไปพู้นเลย ฝนตกพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้ขึ้นเมือแล้วแหละ มันบ่ได้ดอก สิได้ไปซื้อเอาพี่น้องเอ้ย ยามันนี่นะ ฝนก็เจินเห็นเดินพู้น จนเปียกหมด ไปถามอันนั้นก่อน พ่อใหญ่พงเฮ็ดหยังกิน แล้วได้ของกินของอยากหยังนี่ ไปถามมึงแล้วก่อน บ่ มันน้อย บ่ต้องขุดมันก็อย่าดอก น้องพรย่างก่อนแล้วทางพุ่นแล้วพอ เฮาก็สิขึ้นเมือแล้วล่ะ มากะมันบ่ได้เนาะ จักสิเฮ็ดแนวใด น้องพรว่าเขามาหาอันสามสี่รอบแล้วเขามาหา ฮะ
เห็ดเผาะมันออกบ่
เออ อันนี้มันเห็ดเผาะเถา ดอกกระเจียวกับอันคนหาหลายบ่พร ฮะ ดอกกระเจียวหาใด เขาหาแถวใด เออ แมงจีหล่อหรือแมงขนุนน่ะทอง บ่มีหยังเนาะ หน่อไม้ก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ก็สิได้ขึ้นเมืออะไรบัดนี้ หากะนึ่งข้าวบ่ซุมเจ้าฮะ เราหากะนึ่งข้าว แล้วสิเฮ็ดหยังกินบัดนี้ เราหากะนึ่งข้าวเด้อ พ่อใหญ่ผงกะ โอ้ เราแบ่งข้าวเลยนะ แบ่งข้าวแล้วก็เฮ็ดของกินเลยเนาะบัดนี้
เออ หาหมดแดง
ฮะ
หาแหย่มดแดงนะ
แหย่ไข่เด้อ ไข่มดแดง หาแหย่ไข่มดแดงบ่ บ่หาเขียดหาก่อนนำกบมากิน มาหลายอีหลีเนาะ ข้าวหะเนาะ
โอ้
อันน่ะเพื่อคาบแลงเนาะ แล้วเลยแม่นบ่นี่
แล้ว แล้ว
หมดมื้อเลยเนาะ พ่อใหญ่ผงว่าแล้วเลย จะหมดมื้อเลยพี่น้อง เป็ดเขาก็ใหญ่เด้เนาะ โอ้ คันซื้อเอามาเลี้ยงกันเด้อ บักใหญ่เลยหั่น หึ หมาขบมันบ่ ต้องเลี้ยงหมาหลายโพดเจ้าฮะ หมาก็มีแต่ตัวงามๆ อ้วนๆ เนาะ หมากันเนาะพรเนาะ มีแต่ตัวอ้วนๆ งามๆ หมาเราพี่น้องเอ้ย มาก็บ่ได้อีสัง ให้พ่อวันเฝ้าฮ้านถ่าแม่น้อยก็บ่ได้ขายเสียบเอ็นเลย
ขายยังอีก
โอ้โหย เปิดฮ้านอยู่หลังบ้านพุ้น
โอ้
ขายพอได้เก็บ 5 เก็บ 10 พ่อใหญ่ผง
เออ
พอได้กินได้อยากเนาะทองเนาะ เฮาก็เปิดฮ้านน้อยๆ อยู่หลังบ้านน่ะ ขนมสองสามถุงห้อยหั่น ขายให้เด็กน้อยหั่นแหละ แถวนั่นแหละ ห้อยขนมสองสามถุงนี่หั่นแหละ บ่ได้มีหยังดอก พอได้เก็บ 5 ได้เก็บ 10 ไป ป้า ลูกต้ม ไปสิดเบ็ดบ่ พ่อใหญ่ผงกินข้าวกับป่นเขียดเด้อพี่น้อง เต็มคืนเลยป้า อาหารเรา เรากินป่นเขียด อันนี้ก็แซ่บเลยเนาะ พอเลยเนาะ ซำนี้กันเนาะ คันได้เห็ดนะ เออ คันได้เห็ดนะ คือบ่หาเห็ดมาไว้ ไว้แกงไว้หยังจากพ่อใหญ่ผง เด้ เห็ดก้นถังได้เลยเนาะ แม่นได้เห็ดก้นถัง อาหารเราคักพี่น้องเอ้ย แล้วเราเฮ็ดเรียบร้อย แม่นบ่คาบนี่ แล้วได้หนึ่งคาบเนาะพ่อใหญ่ผงเนาะ เออ บ่ต้องไปอาศัยหลายเรา ผักกระโดนมาใส่ในผัก นี่ผักกระโดนงามๆ นี่หั่น ผักกระดอกผักกระโดนนั่น ลาวก็กำลังเผาถ่านอยู่พี่น้องเอ้ย ลาวยังบ่ได้เก็บถอกเก็บถ่านเทื่อ พู้นแหละ ถ่านมันเซาฮ้อน ลาวจั่งสิเก็บถ่านลาวว่า น้องทองไปเก็บผักให้พ่อเพิ่น
หนูบ่
ซี้นงัว มื้อเช้านี่ก็ปิ้งซี้นเนาะทองเนาะ เฮากันเนาะ น้องทองเบิ่งพ่อเพิ่นกินข้าวพี่น้อง พาเพิ่นมาเล่นนำพ่อก่อน เพิ่นก็อยากลงมาอยู่
พักผ่อนไปไหนล่ะ
อาหารเราคักนะ แล้วบ่พ่อใหญ่พงษ์บัดนี้กะ เรียบร้อยแล้วเนาะ ส่ำนั้นแหละอาหารเนาะ เซ ดังไฟไว้ ฝนเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตก เฮาก็สิได้พากันขึ้นเมือได้ มาหาหน่อไม้ก็บ่มีหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ได้สองสามแหนงก็เลยอย่าเลยซะ เฮาสิได้ขึ้นเมือแหละเนาะทองเนาะ ไปขึ้นเมือ เอา ลาไปก่อนนะจ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมช่องแม่น้อยแฟมิลี่เด้อพี่น้องเด้อ ลาไปก่อนจ้า น้องทอง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง